สวัสดีเจ้าค่ะ ชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอ พอดีไปพักทานข้าวมาแล้วมาแวะที่ออฟฟิศ ที่นี่คือออฟฟิศเป็นบ้านแต่เช่าเขานะคะ ไม่ใช่บ้านของท่านประธาน เป็นบ้าน2ชั้น แต่ข้างล่างทำเป็นออฟฟิศ สำหรับ แพ็คแอปเปิลแล้วก็ เก็บลูกแอปเปิลมาไว้ เนี่ย ตรงเนี้ยเวลา มีแอปเปิลมาก็เอามาไว้ตรงนี้แล้วก็ทำความสะอาดเนี่ยต้องมาทำความสะอาดอีก แล้วก็เป็นโต๊ะ แต่ก็จะทำความสะอาดช่วงประมาณเดือนสิงหาคม เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นไดคือโต๊ะ คัดลูกแอปเปิล เนี่ยก็ต้องมาทำความสะอาดเป็นงานใหญ่ทำ2วันเสร็จอะทำความสะอาดอะ นี่ก็ ซักผ้า ซักถุงมือซักผ้าคีริ้วอะไรประมาณเนี้ย นี่แหละ คือออฟฟิศคนจน กรรณิกาถึงแม้ว่างานสวนมันจะไม่มีทำหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ตู้จดหมายใช่ปะ เดี๋ยวก่อน มันก็เป็นแบบ ถึงแม้ว่าจะไม่มีงานทำอ่ะก็มาเก็บออฟฟิศเนี่ย ตู้เสื้อผ้าหน้าหนาวตะกร้า มันมีงานทำจุกจิกแล้วคุณชายกับกรรณิกาก็เหมือนกัน นี่โต๊ะทำงานท่าน เหมือนกันชอบเก็บของเล็กของน้อยจะเป็นสมบัติ โหยังไม่ได้ว่ายน้ำหมดแก้วเนี่ย ข้างบนน่ะ อันนี้ก็โต๊ะทำงานกรรณิกาใช่ไหมเดี๋ยวก็ต้อง มาเก็บทำความสะอาดอีกเป็นงานใหญ่โตเวลางานยุ่งอะไรก็กองกองไม่มีเวลามานั่งทำงาน เนี่ยกรรณิกาก็มีคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่ง หัดแต่ว่ายังทำไม่ได้ เพราะไม่มีเวลาวันวันหนึ่งอ่ะเพราะกรรณิการับหน้าที่หลายตำแหน่งเข้าใจไหมคะ ประมาณเนี้ยบ้านก็จะพังแล้วนี่ก็ เวลาแพ็คของอะไรเสร็จตรงนี้นะพูดถึงตรงเนี้ย ก็จะเป็นที่โล่งเวลามาทำความสะอาดอะมันจะ สะอาดมากแต่ก็ไม่ใช่สะอาด 100% มันก็ต้องมีพวกดินพวกอะไรตรงนี้ก็ไว้ที่แอปเปิลแล้วตรงเนี้ยก็เอาไว้สำหรับ พวกไปรษณีย์มารับของแล้วตรงนี้ก็เป็นตู้เย็นเก่าที่กรรณิกาโม้ให้ฟังอ่ะ เนี่ยเป็นตู้เย็นเก่าเป็นตู้ฟิต เวลาช่วง เดือนหน้าก็ของแช่เต็มไปหมด เนี่ยของช่องฟิตสากกะเบือยันเรือรบเนี่ยกรรณิกาเนี่ยอยากจะทำอันนี้กรรณิกาก็ไปไว้ช่องฟิตที่บ้านเนาะกรรณิกาชอบทำก๋วยเตี๋ยวเป็ด ชอบทานเป็ดย่าง เนี่ยเต็มไปหมดอะตู้เย็นไม่มีที่ว่าง อันนี้มาถ่ายให้ดูแบบธรรมชาติธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษกรรณิกา นี่แหละ แล้วก็ โอ้ยต้องมาทำความสะอาดเนี่ยคิดถึงออฟฟิศมากเดี๋ยวเปิดไฟก่อนให้พี่ๆได้ชม นี่แหละอันนี้ก็คืออีกห้องหนึ่งที่กรรณิกาต้องนั่งทำงาน ไม่นั่งหรอกยืนพูดผิดกรรณิกาไม่ชอบนั่งทำงานก็มีลังแอปเปิลก็ยืนทำงานแล้วก็เป็นอันนี้ตู้เย็นอีก ก็ต้องมาทำความสะอาดอีก มีแต่ของกินนั่นแหละของกินที่ว่าของปีแล้วมั่งเดี๋ยวก็โละทิ้งอะไรทิ้ง นี่ เห็นไหม อันนี้ก็เป็น ขยะเป็นกระดาษ หนังสือพิมพ์เวลาเราลองแอปเปิลเป็นชั้นๆก็ต้องไม่ให้เขากระทบกันก็ต้องเอามาลองแต่ว่ามันเก่ามากก็ต้องเผา อันนี้มาชม เนี่ยถ้ามีเวลาฝนตกฟ้าร้องอ่ะกรรณิกามีงานทำแต่กรรณิกาไม่อยากเข้ามาไงถ้าทำแล้วมันก็ เดี๋ยวก็ต้องมาทำใหม่ใช่ไหมต้องมาฝุ่นมาเช็ดถูแต่มันเป็นบ้านเก่าอย่างเงี้ย โอเคเราก็ทำได้เนี่ยลังแอปเปิลแล้วตรงนู้นน่ะข้างหลังลังแอปเปิลนะก็จะเป็นที่ ยืนคัดลูกแอปเปิลตามไซส์ อันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟใช่ปะตามไซส์ตามอะไรอ่ะ ไซส์แต่ละไซส์อ่ะ ที่แวะมาสำมะแหลถ่ายได้อันนี้ก็พักแพ็ค ตามไซส์แอปเปิลที่แวะมาได้พอดีจะแวะไปสวนคุณชายเขาก็ อยากจะมา เอาเครื่องดื่มที่ออฟฟิศออฟฟิศกับสวนมันก็ไม่ห่างกันหรอกขับรถก็แค่5 นาที อันนี้ถ่ายให้ดูถ่ายให้ดูแล้วก็ห้องนี้ก็เวลาหน้างานก็ต้องมาทำความสะอาด ห้องนี้ก็สำหรับไว้ลังแอปเปิล ไว้ลังแบบว่าทุกไซส์อ่ะลังสีขาวสีน้ำตาลแล้วแต่ลูกค้าเขาจะสั่งเป็นของฝากของอะไร เต็มไปหมดแหละ อันนี้มันโล่งๆใช่ไหมเดี๋ยวเวลาช่วงเดือน สิงหากรรณิกาก็มา ทำความสะอาด ทำอย่างรวดเร็วเต็มที่ก็2 หรือ 3 วัน แต่กรรณิกาทำแป๊บเดียวแหละ จริงๆอ่ะอะไรก็แป๊บไปแหละถ้ามีเวลานั่นก็โต๊ะทำงานคุณชายก็ต้องมาเก็บสัมภาระ มีบางทีก็งานยุ่งๆกรรณิกาก็2 คืน 3 วันไม่นอนเพราะกรรณิกาต้องทำงานส่งให้ลูกค้าเสร็จแพ็คหนึ่งอ่ะลังหนึ่งอ่ะ10 กิโลแพ็ควันหนึ่งอ่ะเป็น500 กิโล1,000 กิโลกรรณิกาทำคนเดียวอยู่เลยนี้แล้วนอกจากว่าพนักงานเขากลับไปแล้วเขาเก็บลูกให้เราเสร็จเขาก็มาช่วยเราเช็ดลูกมั่งทำนู่นทำนี่ อันนี้ก็เครื่องย่างขนมปังกับอะไรอ่ะ ที่ชิ่งอ่ะอาหารเนี่ย สัมภาระเนี่ยยังไม่ได้ซักเลยผ้า แล้วเราลูกค้าสั่งตามบ้านก็ชั่งเป็นกิโล อันนี้ก็ ตรงนี้ก็ไว้ตะกร้า แล้วก็ห้องนี้ก็ แบบว่างได้ก็วางอ่ะแอปเปิลอ่ะเพราะมันมี10 กว่าพันอ่ะ เวลามันยุ่งๆอ่ะวางจนแบบแต่เราอ่ะเข้าใจแต่พนักงานอ่ะเขา เราต้องบอกเขาใช่ไหมล่ะ แล้วเปิดไปข้างนอกเนี่ยประตูอ่ะก็เป็นที่ซักผ้าข้างนอกนั่นเองมันเชื่อมกันหมดไง นี่แหละกรรณิกาก็โมโมชีวิตประจำวันของกรรณิกาแค่ตรงนี้แหละ เนี่ย แอปเปิลนะลูกค้าสั่งเงี้ยกิโลอ่ะ เดี๋ยวปิดไฟแล้วเนี่ย แล้วตรงข้างหลังกล่องอ่ะก็เป็นยืนยาวเลยนะกรรณิกาก็แพ็คตั้งแต่ไซส์ ไอ ไซส์อะไรอ่ะ ไซส์เล็ก ยาวไปเลยนะยืนเป็นเรียงเป็นลูกระนาดอะทำคนเดียวอะ ทำคนเดียวมันทำไม่ทันหรอกทีนี้ก็ต้องยิงอยู่ยาวไปยันนู่นน่ะ ตี 4 ตี 5บ้างบางทีก็นอนอยู่ในออฟฟิศกองสลบอยู่คุณชายตรงนี้แหละ แต่คุณชายเขาเรื่องมากเขาไม่นอนหรอก นี่แหละกรรณิกาก็ต้องมาทำความสะอาดเนี่ยโอ้โหเวลาสิ้นงานแล้วโหมันสุดยอดเห็นป่ะเนี่ย อันไหนทิ้งได้ก็ทิ้งบางทียังไม่ทิ้งเสียดายก็วางไว้ก่อน แล้วก็ต้องมานั่งเก็บนั่งทำ เนี่ยคือที่นอนเวลาช่วงที่มาทำงาน นี่แหละเดี๋ยวถ้าเวลากรรณิกามาทำความสะอาดอ่ะออฟฟิศก็จะเป็นรูปเป็นร่าง อันนี้ก็เครื่องคอมเครื่องอะไรที่คุณชายเขาดีส่งลูกค้าพวกแฟกซ์พวกอะไร โอ้ยขั้นตอนเยอะเวลาทำไอเนี่ยแพ็คลูกค้าวิ่งกัน2 คน เนี่ย นี่ยังไม่ได้เก็บเลยเห็นป่ะ อันนี้ให้มาชม ชีวิตประจำวันไม่ใช่ว่าไม่มีงานทำมี แต่กรรณิกาไม่เข้ามาถึงแม้ว่าไม่เก็บ ทำความสะอาดให้มันหมดจดค่อยๆเก็บค่อยๆทำไปก็ได้ แต่ว่ากรรณิกาก็อยากหยุดพักเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเวลาจริงๆก็โล่งหมดอ่ะในถุงเนี่ยไม่ใช่ขยะนะชุดกันนงกันหนาวทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวออกไปก่อน เห็นยังชีวิตประจำวันกรรณิกา คิดถึงคนที่เมืองไทยมากๆเลย เดี๋ยวกรรณิกาก็ต้องไปสวนอีกอันนี้ข้างนอก นี่แหละ ให้ดูว่าไม่ใช่ว่าสบายนะ โอ้ คนเดียวเนี่ยจริงๆจะหาว่าโม้คุยอย่าง ท่านประธานอ่ะ เขาก็รักเรานั่นแหละ บางทีเราก็อำเขาว่าโอ๊ยไม่ได้รักหรอกหรอกฉันทำงาน แต่ไม่ใช่หรอกเขาเป็นคนดีมากเลยถ้าไม่ได้เขานะชีวิตกรรณิกา ลำบากมาก เดี๋ยวกรรณิกาไปทำงานก่อน อันนี้ข้างนอกนะ แล้วตรงเนี้ย รถก็เข้ามาเนี่ย เข้ามาเอาแอปเปิลมาลง ลงทิ้งท่วมหัวเนี่ยแอปเปิลไปหมดอะแถวเนี้ย ไม่มีที่ว่าง แพ็คไม่หวัดไม่ไหว เพราะที่สวนน่ะจะไม่เก็บมา สมมติลูกค้าสั่งก็จะไปเด็ดและเก็บมาอะไรประมาณนี้ ถ้าสิ้นใกล้ๆหน้าหนาวก็จะแบบเก็บรัวทั้งต้นเลยเก็บหมดไม่ให้เหลือสักลูกนึงอะไรประมาณเนี้ย โอเคนะคะ โม้นานแล้ว เดี๋ยวรีบไปทำงานก่อนค่ะ พรุ่งนี้ต้องเร่งงานทายาสวนโรงเรียนให้เสร็จ เพราะตอนนี้มันผลิดอกใกล้จะออกเกสรแล้วเดี๋ยวจะทำงานไม่ทัน สวัสดีเจ้าค่ะ